อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก๊อปปี้จากกฤษวิเศษรัตน์นายทวารจากโครงการฟ็อกฮันรุ่นที่หนึ่งเล่าถึงเหตุการณ์ในชีวิตที่จำได้ไม่ลืมระหว่างที่ฝึกฟุตบอลอยู่ที่ประเทศอังกฤษ โดยที่มาร์คสวาเซอร์ตำนานนายทวารทีมชาติออสเตรเลียรู้จักชื่อของตนเอง โดยก๊อปปี้จากกฤษวิเศษรัตน์เผยผ่านทางแฟนเพจฟ็อกฮันว่าผมเซอร์ไพรส์มากก็ตอนที่มาร์คชวาเซอร์เรียกชื่อให้ผมไปเอาลูกบอลที่วางอยู่แบบตอนนั้นคิดในใจเลยว่าเขารู้จักชื่อเราได้ยังไง ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบห้า ผู้รักษาประตูดาวรุ่งจากจังหวัดยโสธรเป็นหนึ่งในนักเตะฟ็อกฮันรุ่นแรกที่ได้รับโอกาสฝึกทักษะฟุตบอลกับสโมสรเลสเตอร์และได้ไปเรียนเป็นเวลา สอง ปีครึ่งซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวเขาเคยได้โอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตเมื่อถูกดันขึ้นไปฝึกซ้อมกับชุดใหญ่ของเลสเตอร์ ผมฝึกอยู่ประมาณ แปด เดือน แปด ก็ได้มีโอกาสขึ้นไปซ้อมกับอะคาเดมี่ของเลสเตอร์ชุด ยู สิบเก้า จากนั้นก็มีรายชื่อไปแข่งในนามเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู สิบเก้า กับแมนซิตี้ ยู สิบเก้า ซึ่งผมได้ลงในครึ่งหลังด้วยเป็นวันที่ผมพอใจกับฟอร์มการเล่นของตัวเองนะครับถึงแม้จะแพ้ไปแต่ก็สามารถช่วยทีมได้เยอะพอสมควร จากนั้นผมก็ได้มีโอกาสที่ดีกว่าเดิมเมื่อได้ไปซ้อมกับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และ ยู ยี่สิบห้า โดยมีนักเตะจากชุดใหญ่ลงมาซ้อมด้วยทั้งแดนนี่ดิงวอเตอร์และเลียมมัวความรู้สึกตอนนั้นดีมากเพราะระดับการฝึกซ้อมเข้มข้นมากขึ้นจากที่ผมเคยได้สัมผัสในชุด ยู สิบเก้า จนถึงช่วงซัมเมอร์โรงเรียนก็ปิดประมาณ สาม สัปดาห์แต่ผมไม่ได้กลับมาที่ประเทศไทยก็ฝึกซ้อมฟุตบอลกันปกติจนวันหนึ่งผมไปฝึกซ้อมกับทีมฟ็อกฮันและโค้ชก็เดินมาบอกผมว่า Copy today you have goalkeeper training with first team ซึ่งก็หมายความว่าก๊อปปี้วันนี้คุณไปซ้อมกับชุดใหญ่นะตอนที่ผมได้ยินโค้ชพูดผมตื่นเต้นมากไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ฝึกซ้อมกับชุดใหญ่เคยแต่ไปนั่งดูพวกเขาซ้อมพอไปถึงสนามผมได้ยืนอยู่ระหว่างแคสเปอร์ชไมเคิลกับมาร์คชวาเซอร์แล้วก็มีเบนฮาร์เมอร์ซึ่งตอนนี้ไปอยู่กับสโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้ ตอนนั้นยอมรับเลยว่ามันตื่นเต้นไปหมดแทบไม่มีสมาธิจนสุดท้ายก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์สุดๆมาร์คชวาเซอร์เรียกชื่อผมให้ไปเอาลูกบอลที่วางอยู่คือแบบตอนนั้นก็คิดในใจเลยว่าเขารู้จักชื่อเราได้ยังไงมันดีใจผสมกับความรู้สึกมึนๆงงๆสำหรับมาร์คชวาเซอร์อดีตผู้รักษาประตูของเลสเตอร์เป็นตำนานทีมชาติออสเตรเลียซึ่งลงสนามให้กับซ็อกเกอร์รูไปถึง หนึ่งร้อยเก้า เกมและอยู่ในชุดที่ออสเตรเลียคว้ารองแชมป์เอเชียนคัพ สองพันสิบเอ็ด ด้วย จากนั้นก๊อปปี้ก็กลับสู่เมืองไทยพร้อมได้สัมผัสเกมลูกหนังอาชีพในลีกเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดเจ้าตัวอยู่กับปาตบัตพิฆาตสุราษฎร์ธานีซิตี้ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ซึ่งเมื่อซีซั่นที่แล้วเขาช่วยให้ทีมจบอันดับ สาม ของตารางไทยลีก สี่ โซนภาคใต้ก่อนจะได้รับการต่อสัญญาออกไปในปีนี้โดยเจ้าตัวมีผลงานส่วนตัวในซีซั่นที่แล้วคือลงเล่น ยี่สิบ นัดรวมเวลา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นาทีเก็บไป สิบ คลีนชีทแบ่งเป็นศึกไทยลีก สี่ จำนวน สิบเก้า นัดและโตโยต้าลีกคัพอีก หนึ่ง นัดด้วยกัน สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ร่วมด้วยหน่วยงานเลสเตอร์ซิตี้เพื่อชุมชน หรือ Leicester in the Community จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี ณ สนาม King Power Stadium นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษากว่า สี่สิบหก โรงเรียน เดินทางมาที่ King Power Stadium เพื่อร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ ซึ่งรวมถึงศาสตร์ด้านโบราณคดี ธรรมชาติวิทยา ภูมิศาสตร์และดาราศาสตร์ ดอกเตอร์อเล็กซ์ อีแวน ผู้ประสานงานการเรียนรู้นอกสถานที่ของหน่วยงานเลสเตอร์ซิตี้เพื่อชุมชน กล่าวถึงกิจกรรมนี้ว่า นอกจากการเฉลิมฉลองสัปดาห์แห่งวิทยาศาสตร์แล้ว เราต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญด้านสาขาต่างๆ ที่อยู่ในเมืองเลสเตอร์ด้วย ดอกเตอร์อเล็กซ์ นีแวน ผู้ประสานงานการเรียนรู้นอกสถานที่ของหน่วยงานเลสเตอร์ซิตี้เพื่อชุมชน กล่าวถึงกิจกรรมนี้ว่า นอกจากการเฉลิมฉลองสัปดาห์แห่งวิทยาศาสตร์แล้ว เราต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ ที่อยู่ในเมืองเลสเตอร์ มีกิจกรรมต่างๆ ด้านวิทยาศาสตร์มากมาย รวมถึงการวาดภาพธรรมชาติ บททดสอบด้านวิศวกรรม และการขุดหากระดูกไดโนเสาร์ เราต้องขอบคุณหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา และศูนย์อวกาศแห่งชาติ พวกเรามอบของที่ระลึกเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้พวกเขานำกลับไปด้วย พวกเขารู้สึกสนุกกับงานกันมาก หวังว่าเราจะจัดงานให้กับพวกเขาอีกได้ในปีต่อๆไป สื่อตีข่าวลิเวอร์พูลอาจไม่ได้แชมป์ลีกซีซั่นนี้ หากทีมในพรีเมียร์ลีกพร้อมใจกันโหวตให้เป็นโมฆะหลังไวรัสโควิด สิบเก้า ยังแพร่ระบาดอย่างหนัก แฟนบอลหงแดงต้องลุ้นกันอีกรอบว่าซีซั่นนี้จะได้รับแชมป์หรือไม่ เมื่อ London Evening Standard สื่อชั้นนำของอังกฤษออกมารายงานข่าวว่าศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ยังมีสิทธิ์ที่จะถูกตัดสินเป็นโมฆะถ้าหากมีการใช้แนวทางให้สโมสรต่างๆได้โหวตเพื่อหาทางออกกับสถานการณ์ที่ไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไม่มีทีท่าว่าจะเบาบางลงแต่อย่างใด เวลานี้ศึกลูกหนังในประเทศอังกฤษได้มีการพักแข้งฟาดยาวไปจนถึงวันที่ สาม เมษายน จากนั้นจะมาพิจารณากันอีกรอบว่าจะหาข้อสรุปเช่นไร ซึ่งกระแสข่าวที่ออกมาก็ค่อนข้างมีหลายทางออกเช่น เลื่อนการแข่งขันออกไป หรือตัดจบซีซั่นและยกแชมป์ให้กับลิเวอร์พูล หรือยกเลิกการแข่งขัน ท่ามกลางการระบาดของไวรัสที่ยังแพร่กระจายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยทางออกด้วยการยึดอันดับในปัจจุบัน และให้หงแดงเป็นแชมป์นั้น หลายฝ่ายค่อนข้างเห็นด้วย แต่ก็มีข้อถกเถียงกันเรื่องโควต้าอื่นๆ ทั้งสิทธิ์การไปเตะบอลทั่วยุโรปและทีมตกชั้นนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีอีกแนวทางคือการโหวตซึ่งมีความเป็นไปได้ที่ประธานพรีเมียร์ลีกอาจจะถูกบีบให้ใช้การโหวต ถ้าฤดูกาลนี้ไม่สามารถดำเนินต่อไปตามแผนที่วางเอาไว้ได้ โดยกฎที่จะใช้บังคับนั้น สื่อดังของอังกฤษอ้างว่าจะต้องมี สิบสี่ จาก ยี่สิบ เสียงที่เห็นด้วยในทิศทางเดียวกันถึงจะเป็นผล โดยคาดว่าประเด็นในการโหวตคือการให้ซีซั่นนี้เป็นโมฆะ ถ้าการฟาดแข้งไม่สามารถกลับมาลงเล่นได้อีกในช่วงที่เหลือของซีซั่น นั่นหมายความว่าทั้งสิทธิ์ทีมที่ได้แชมป์ สิทธิ์เล่นทั่วยุโรปและการตกชั้นจะไม่ถูกนับให้มีผลตามไปด้วยนั่นเอง ฟิลทอมสัน อดีตแข้งระดับตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลยอมรับว่าถ้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่ทีมรักกำลังจะคว้ามาครองถูกตัดสินเป็นโมฆะเพราะวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ตนคงจะอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกแน่ จนถึงตอนนี้ทีมงานของสมาพันธ์ฟุตบอลอังกฤษก็ยังทำงานกันอย่างหนักเพื่อหาทางออกให้กับฤดูกาลอันยากลำบากจากไวรัสโควิด สิบเก้า เรื่องนี้มันส่งผลกระทบต่อเนื่องออกไปไกลแบบลูกโซ่ไม่ใช่แค่ตำแหน่งแชมป์ลีกเท่านั้นแต่ยังรวมถึงโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่มีเลสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับสามอยู่นอกเหนือจากกลุ่มตามที่กำลังแย่งอันดับสี่อย่างดุเดือด เราไม่สามารถตัดสินใจอะไรลงไปแบบตัดทิ้งหรือหลีกเลี่ยงได้เลย ต้องเคลียร์ปมทุกปมให้ออกมาราบรื่นสุดๆเท่านั้นเพราะมันอาจจะขึ้นอยู่กับอนาคตของสโมสรฟุตบอลต่างๆอย่างรุนแรงได้เลย จริงๆไม่อยากพูดถึงทีมเก่าตัวเองหรอกแต่ก็จำเป็นจะต้องยกตัวอย่างให้เห็นภาพขึ้นเนื่องจากลิเวอร์พูลนำอันดับสองอยู่ถึงยี่สิบห้าแต้มไม่ใช่แค่ สองสาม แต้มให้คู่แข่งได้ตามทันง่ายๆฉะนั้นหากอยู่ดีๆถูกตัดสินให้เป็นโมฆะผมคงอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกไปหลายวันเลยทีเดียว วันพฤหัสบดีนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะได้ทราบผลกันแล้วว่าจะจบอย่างไรเขาจะหาทางลงกันอย่างไรท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีแนวทางหลักๆสามอย่าง อย่างแรกคือโละไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างที่สองคือฝืนแข่งต่อให้จบ และอย่างที่สามยกเลิกแต่ให้มีการยกแชมป์ให้ลิเวอร์พูลและมีทีมที่ได้ประโยชน์เสียประโยชน์อีกเพียบ จากสถานการณ์ที่ยุโรปกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดแทนจีนไปแล้วนั้น เรื่องที่จะแข่งต่อจนจบมองไม่เห็นทางดังกล่าวเลย ดังนั้นว่ากันตามตรงฤดูกาลนี้น่าจะโละ เพียงแต่ว่าจะโละแบบข้อหนึ่งหรือข้อสามเท่านั้นเอง อลันเชียเลอร์ โชเซ่มูรินโญ่ คาเรนเบดี้ คนดังเหล่านี้อยากให้ฟุตบอลอังกฤษโละไปเลย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขามองว่าวิธีนี้ยุติธรรมที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าผู้เสียผลประโยชน์อย่างแรงคือลิเวอร์พูล หงแดงทิ้งห่างแมนซิตี้ ยี่สิบห้า แต้ม ถ้าแข่งต่อจนจบยังไงพวกเขาก็เป็นแชมป์แน่นอน แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆก็นับว่าน่าเห็นใจ แต่จริงๆด้วยก็เห็นด้วยกับแนวนี้นะ เพราะถ้ายกแชมป์ให้ลิเวอร์พูลอย่างนี้มันจะยังไงล่ะสำหรับทีมตกชั้นและทีมขึ้นชั้น ซึ่งก็มีแนวทางออกมาว่านอริช บอร์นมัธและวิลล่าจะไม่ตกชั้น แล้วดันเวสต์บรอมวิชกับลีดขึ้นมาเป็น ยี่สิบสอง ทีมในซีซั่นหน้า และจะให้มีการตกชั้น ห้า ทีม เอาแบบนี้นอริชที่น่าจะตกชั้นแน่ๆก็เฮงสิ แล้วไม่เห็นใจฟูแล่ม เบรนท์ฟอร์ด หรือฟอเรสต์เหรอ เดอะแชมเปี้ยนชิพผันผวน ยากแก่การคาดเดาจะตาย รู้ได้ยังไงว่าแข่งจบแล้ว ลีดกับเวสต์บรอมวิชจะได้ขึ้นชั้นอัตโนมัติ อย่างนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ยุติธรรมกับทีมเหล่านั้นเช่นกัน แนวทางอย่างหนึ่งที่มาแรงเลยก็คือ มีทางจะเป็นไปได้ คือเขาจะให้สโมสร ยี่สิบ สโมสรในพรีเมียร์ลีกโหวตกันว่าจะโละไหม ถ้ามีสโมสรสมาชิก สิบสี่ ทีมเป็นอย่างน้อยโหวตให้โละ นั่นจะทำให้ความฝันที่เป็นลีกสูงสุดของลิเวอร์พูลในรอบ สามสิบ ปีกลายเป็นหมันทันที ตอนนี้เรื่องของรางวัล พี เอฟ เอ ก็ทำท่าจะไม่มีด้วย เพราะฤดูกาลแข่งไม่จบ ตรงนี้จอร์แดนแฮนเดอร์สันและซาดิโอมาเน่ก็จะเซ็งไปตามระเบียบ เพราะเป็นเต็งจ๋าอยู่สองคนชนิด ห้าสิบ ห้าสิบ ยังไงซะวันพฤหัสนี้เราจะได้รู้กันแล้วนะครับ โดยความคิดของผมว่ากันตรงๆเลยว่า เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องเห็นด้วยกับเชียร์เลอร์ว่าเมื่อฤดูการแข่งขันมันไม่จบ มันก็ไม่ควรมีผู้ชนะหรือผู้แพ้ แม้ว่ามันจะโหดร้ายกับลิเวอร์พูลมากก็เถอะ